นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการลงพื้นที่หาเสียงสู้ศึกเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้ว่าชาวกรุงเทพจะต้องเลือกผู้แทนจากพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งและเรามั่นใจว่าจะปักธงในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้จะต้องให้ครบ สี่ร้อย เขตทั่วประเทศภาคอีสาน เก้าสิบ เขต กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขต แต่ต้องรอการแบ่งเขตจากกกต.ทุกอย่างมีความเตรียมพร้อม รวมทั้งนโยบายภาพรวม เราจะต้องสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติสร้างนโยบายของกรุงเทพจนต่อยอดเป็นนโยบายประเทศ ผลโพลที่ออกมาทำให้เป็นห่วงในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเป็นภารกิจหลักที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน รวมทั้งฝ่ายการเมืองและประชาชนต้องไม่สนับสนุนธุรกิจการเมืองเป็นต้นตอของการถอนทุนคืนและธุรกิจคอร์รัปชันใครที่ขายตัวหรือลงทุนซื้อตัวดูดผู้แทนสุดท้ายก็ไปจบที่การถอนทุนคืนพรรคประชาธิปัตย์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเดินหน้าประชาธิปไตยสุจริตเป็นแนวทางและนโยบายสำคัญของเราเมื่อถามว่ารอบนี้พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นายจุรินทร์เผยว่าคนเป็นหัวหน้าพรรคต้องพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต้องพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทันทีส่วนจะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครบสามคนหรือไม่ต้องให้กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้พิจารณาแต่ผู้สมัครเลือกตั้งครบสี่ร้อยเขตซึ่งจะเริ่มต้นด้วยกรอบนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติและนโยบายเชิงลึกที่กำลังจะเปิดต่อไปในอนาคตเมื่อถามว่าตอนนี้การเมืองแบ่งเป็นสองขั้วระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรถ้าต้องเลือกจะร่วมรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์อยากจะร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคพลังประชารัฐนายจุรินทร์ตอบว่าต้องให้ประชาชนเป็นผู้ให้คำตอบเพราะเราเป็นประชาธิปไตยระบบรัฐสภาหลักสำคัญใครจะรวมเสียงข้างมากได้คนนั้นก็จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนี่คือหลักสำคัญใครจะรวมเสียงข้างมากได้ต้องอยู่ว่าพรรคไหนได้เท่าไหร่คนที่จะบอกได้ก็คือประชาชนต้องรอผลการเลือกตั้งเท่านั้น